สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่อันจะมารีวิวนะครับกับกล่องโฟมมือสองที่พี่อันขายอยู่นะครับพอดีพี่อันเอาไปลงขายไว้แล้วก็จะมีหลายคนมาถามนะครับว่าเฮ้ยขนาดมันเท่าไหร่มันจุได้ประมาณเท่าไหร่เหรอขนาดตัวนี้นะครับที่พี่อันลงขายเป็น สามสิบเจ็ดคูณยี่สิบห้าคูณสามสิบเจ็ดเซนติเมตรก็หลายๆคนได้ยินอย่างนี้เฮ้ยพี่อันไอ้นั่นอ่ะมันเป็นปริมาณเนี่ยมันใส่ได้ประมาณไหนเหรอโอเคครับเดี๋ยวพี่อันให้ดูเนาะอ่ะอย่างแรกนะครับลืมบอกไปนะครับว่าตรงเนี้ยความหนาของตรงเนี้ยมันเป็นสองเซนนะเนี่ยอย่างละสองเซนนะครับและขนาดที่ใส่ได้คิดง่ายๆครับขวดน้ำมันพืชอ่ะพี่อันให้ลงนะครับด้านข้างเนี่ยนี่สามารถใส่ขวดน้ำมันพืชได้ขนาดนี้นะครับเผื่อว่าเราจะได้นึกออกง่ายๆเนาะคราวนี้นะครับในความด้านความสูงนี่ครับก็ใส่ขวดน้ำมันพืชได้พอนะและยังเหลือพื้นที่อีกนี่ครับหนึ่งป้องนิ้วโป้งนะครับเป็นช่องว่างไว้แต่ว่าความจริงอ่ะถ้าเกิดเวลาเราปิดเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะพอดีนะครับเพราะว่ามันมีส่วนนูนเข้าไปด้วยข้างบนเข้าไปด้วยแล้วก็แข็งแรงครับแข็งแรงเพราะว่าความหนาตรงเนี้ยมันหนาถึงสองเซนติเมตรนะครับ ปึ๊บนะครับโยนไปรับประกันครับไม่มีอะไร ปกป้องได้เป็นอย่างดีนะครับถ้าเกิดเราใส่วัสดุอะไรพวกนี้เข้าไปนะครับของข้างในจะปกป้องได้เป็นอย่างดีก็โอเคครับอันนี้ก็คือมาพาชมกับการรีวิวนะครับเพราะว่าหลายๆคนจะได้ไม่ต้องถามเบี้ยนะครับเพราะเบี้ยก็ทำเป็นคลิปลง YouTube ไว้เลยถ้าเกิดใครมีปัญหาก็มาถามได้หรือว่าใครสนใจกล่องโฟมมือสองนะครับก็ติดต่อเพี้ยนได้นะครับแต่ว่าส่งแค่ในเขตเทศบาลนครเมืองอุดรธานีเท่านั้นนะครับส่งอื่นไม่ส่งข้ามจังหวัดนะครับเพราะว่าค่าส่งต่างจังหวัดเนี่ยกล่องละร้อยกว่าบาทพี่อันเคยไปถามไปรษณีย์แล้วแล้วก็ไปถามเคอรี่แล้วโอ้แพงไปไม่คุ้มคุณก็ไปซื้อที่จังหวัดอื่นแล้วกันนะครับโอเคครับนี่ก็เพียงขอจบการรีวิวคลิปนี้ไปในเพียงเท่านี้นะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ